สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูบิ๊กนะคะศศิธรพจนาธำรงนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเรามาเรียนรู้หน่วยวันแม่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนหน่วยวันแม่เป็นวันที่ สี่ แล้วค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เรามาผ่อนคลายร่างกายหรืออบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ อ่า เด็กๆคะ วันนี้นะคะเรามาอบอุ่นร่างกายด้วยท่าที่หนึ่งนะคะท่าสะบัดข้อมือ เราจะสะบัดอย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เลยนะคะเราจะสะบัดกันทั้งหมดสิบครั้ง แล้วท่าที่สองก็คือแกว่งแขนเราจะแกว่งแขนนะคะแกว่งอย่างนี้เลยถ้าเราแกว่งไปข้างหน้าแล้วมือไปข้างหลังคือหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะคะแล้วถ้าเด็กๆได้ยินจังหวะ นี่คือสัญญาณที่บอกให้เด็กๆหยุดทำกิจกรรมนั้นนะคะ ไหนเรามาเริ่มพร้อมกันโดยคุณครูบิ๊กนะคะจะนับหนึ่งถึงสามแล้วให้เด็กๆนะคะเริ่มปฏิบัติท่ากายบริหารหรืออบอุ่นร่างกายท่าแรกเลยค่ะท่าแรกคือท่าอะไรคะเมื่อกี้ ถูกต้องค่ะท่าสะบัดข้อมือนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วหนึ่ง สอง สามเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าได้ยินไหมคะเมื่อกี้คุณครูบิ๊กเคาะไปสองครั้งแล้วเด็กๆทุกคนต้องหยุดนะคะอ่าเรามาเริ่มท่าต่อไปเลยค่ะท่าแกว่งแขนนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่ะต่อไปนะคะครูบิ๊กก็มีกิจกรรมสนุกๆที่จะให้เด็กๆเล่นกันนะคะโดยที่ กติกาของเรานั้นก็คือง่ายมากเลย เราจะทำการ เลียนแบบท่าสัตว์จากนิทานเรื่องนมจากเต้าที่เด็กๆเคยได้ยินเคยได้ฟังแล้วก็เคยได้อ่านกันนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะทดสอบหนึ่ง หนึ่งสัตว์หนึ่งชนิดนะคะว่าเด็กๆจะทายถูกหรือเปล่าท่าที่ครูบิ๊กทำนั้นเป็นท่าของสัตว์ชนิดไหนในเรื่องนิทาน นมจากเต้านะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆคิดว่าเป็นท่าของสัตว์ชนิดไหนคะ ถูกต้องค่ะ เป็นท่าของคุณแม่จิงโจ้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูบิ๊กจะยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งชนิดก็ได้ค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆคิดว่าเป็นท่าอะไรคะ ท่าของสัตว์ชนิดไหนคะ เก่งมากค่ะ เป็นท่าของกวางนะคะ แล้วไหนเรามาเริ่มทำกิจกรรมนี้พร้อมกันนะคะ โดยที่ครูบิ๊กนะคะ จะให้เด็กๆลองทำท่าเลียนแบบสัตว์นะคะ แล้วเมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเคาะสองครั้งแบบนี้ให้เด็กๆทุกคนนะคะ หยุดอยู่ท่าที่เด็กๆคิดนะคะว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนในเรื่องนิทานนมจากเต้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูบิ๊กจะนับหนึ่งถึงสิบให้เด็กๆนะคะ ลองทำท่าเลียนแบบสัตว์กันนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนต้องหยุดอยู่กับที่แล้วทำท่าเลียนแบบสัตว์ในเรื่องนิในเรื่องนิทานนมจากเต้านะคะ ไหนเด็กๆทำท่าไหนกันบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะกันเสร็จเกือบหมดแล้ว เด็กๆลองมาคลายเครียด คลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือขึ้นไปบนหัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอามือนวดขมับเบาๆ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปกันแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือกิจกรรม ถูกต้องค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ครูบิ๊กก็มีกิจกรรม Brain Gym ง่ายๆนะคะ มาฝึกสมองกันก่อนนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือ แก้ว กะลา ขัน โอ่งค่ะ อ่า เดี๋ยวครูบิ๊กจะทำให้ดูก่อนนะคะ หนึ่งรอบ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เห็นไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองมาทำพร้อมๆกับครูบิ๊กเลยนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะครูบิ๊กก็มีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้กับเด็กๆฟังนะคะ ซึ่งนิทานเรื่องนี้มีชื่อนิทานมีชื่อเรื่องว่า นมจากเต้าค่ะ เด็กๆสามารถอ่านไปพร้อมๆกับครูบิ๊กได้เลยนะคะ นิทานเรื่องนมจากเต้านะคะ นิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนมจากเต้านะคะ ผู้แต่งคือ วันเพ็ญเฮี้ยมทงนะคะ แล้วก็คำแต่งนะคะก็คือจันยาเรือนมาลัยนะคะ แล้วก็ผู้วาดภาพนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็คือวิทยาดีพร้อมค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านนิทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานเรื่องนมจากเต้า แม่จิงโจ้มีลูกตัวน้อย ลูกจิงโจ้น้อย ค่อยๆดูดนม จุ๊บจุ๊บแม่หมีแพนด้ามีลูกตัวน้อย ลูกหมีแพนด้าน้อย ค่อยๆดูดนม จุ๊บจุ๊บแม่กวางดาว มีลูกตัวน้อย ลูกกวางดาวตัวน้อย ค่อยๆดูดนม จุ๊บจุ๊บแม่โลมามีลูกตัวน้อย ลูกโลมาตัวน้อย ค่อยๆดูดนม จุ๊บจุ๊บแม่วัวมีลูกน้อย ลูกวัวน้อยค่อยๆดูดนม จุ๊บจุ๊บ คุณแม่มีน้องใหม่ ตัวน้อย น้องตัวน้อยค่อยๆดูดนม จุ๊บจุ๊บ น่ารักจัง เด็กๆคะ ในนิทานมีสัตว์หลายชนิดเลย เดี๋ยวครูบิ๊กจะทำการปิดคำนะคะ แล้วให้เด็กๆลองทายดูว่าคำนั้นมันคือคำอะไรนะคะ เด็กๆรอดูนะคะ อ่าเด็กๆคะ คำแรกที่ครูบิ๊กปิดไว้ คือคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือคำว่า แม่จิงโจ้นะคะ ต่อไปค่ะ ครูบิ๊กจะลองปิดนะคะ ต่อไป อ่าคำต่อไป คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ แม่โลมานะคะ แล้วคำสุดท้ายของวันนี้คือ คำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แม่กวางดาวนะคะอ่าเด็กๆคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เราจะทำต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ที่เด็กๆได้ทำ การ์ดวันแม่ไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูบิ๊กก็จะมาสอนให้เด็กๆเขียนตามนะคะ เขียนคำอวยพรลงไปในการ์ดนะคะ โดยที่เด็กๆจะเขียนตามนี้นะคะ ในมุมนี้ เด็กๆจะเขียน คำว่า สิบสอง สิงหาคม ค่ะ สิบสอง สิงหาคมนะคะ วันแม่แห่งชาติ ค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ เราจะเขียนคำว่า หนูรักแม่ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่ครูบิ๊กนำมาให้เด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คือ การร้อยกระดาษค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นกระดาษจะมีรู ซึ่งเด็กๆจะมีเชือกกันคนละหนึ่งเส้น เพื่อให้เด็กๆนะคะทำการร้อยนะคะ เด็กๆจะร้อยเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ เด็กๆสามารถร้อยได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในทางไลน์นะคะ วันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะเด็กๆคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเล่นตามมุมประสบการณ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูบิ๊กก็จะมาแนะนำมุมประสบการณ์ต่างๆนะคะ มุมแรกนะคะก็คือมุมบล็อกหรือมุมดนตรีค่ะ เด็กนะคะจะมีจินตนาการและสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนได้ค่ะ มุมที่สองนะคะก็คือมุมบทบาทสมมุติหรือมุมบ้านค่ะ จะทำให้เด็กนะคะได้แสดงบทบาทสมมุตินะคะ ว่าตนเองอยากเป็นอะไร อยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นทหาร อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ เด็กๆนะคะก็สามารถเล่นได้ที่มุมนี้เลยนะคะ ซึ่งมุมนี้นะคะจะทำให้เด็กนะคะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอีกด้วยค่ะค่ะมุมต่อไปนะคะก็คือมุมหนังสือค่ะ มุมนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ฝึกการอ่านนะคะ การคุ้นชินกับคำนะคะ แล้วก็ตัวพยัญชนะค่ะทำให้เด็กนะคะสามารถอ่านหนังสือได้จากการดูคำ การดูภาพตัวหนังสือนะคะต่างๆนะคะทำให้เด็กคุ้นชินกับตัวหนังสือเพิ่มมากขึ้นค่ะ และมุมต่อไปนะคะก็คือมุมศิลปะค่ะ เป็นการฝึกให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิในการทำงานศิลปะนะคะ และฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กอีกด้วยค่ะ และต่อมานะคะ มุมสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือมุมวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นมุมที่ฝึกให้เด็กๆนะคะ มีการสังเกตค่ะ ฝึกการตั้งคำถามนะคะ ฝึกการค้นหาคำตอบนะคะ แล้วก็มีการทดลองอีกด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูบิ๊กก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ